สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดล่าสุดเนี่ย ทนายฟางกับพี่น้อง ทนายบอสบิ๊ก เพิ่นโพสต์มาแบบนี้อีกรอบหนึ่งในส่วนของที่ดิน แล้วก็เรื่องบ้านที่เลิงนกทาครับ ลาวก็โพสต์ว่า ไม่ใช่ว่าเขาทำความสะอาดจัดสวนแล้วมาฟ้องเอาคืนอีกนะ ป๊าด ลาวก็โพสต์มาแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากเมื่อเว็นนี่ครับ มีข่าวในส่วนของการเก็บข้าวของออกจากพื้นที่นะครับ ทั้งหลอดไฟเนี่ยก็เอาไป FC ก็สังเกตเห็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของสิ่งของต่างๆเนี่ยเอาไปเบิดนะครับทุกท่านนะครับ ล่าสุดนี้ก็คือคลิปออกมาอีกคลิปหนึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยว่าสิ่งนี้คืออะไรครับพี่น้องนะครับ จั่งเพจบัดเปียกนะครับ เพิ่นก็ออกมาโพสต์ด้วยกันว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับ เป็นบานประตูหรือไม่ หรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า นี่หลายคนก็หัวเราะนะครับ บางคนก็สงสัยนะ บางคนก็เข้าใจ บางคนก็บ่เข้าใจครับว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับ ล่าสุด FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ หลังจากที่ทนายฟางเพิ่นโพสต์นะครับ จั่ง FC ท่านนี้บอกว่า นางโพสต์ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ คิดว่ากำลังจะทำเพราะมีคนยุ ป๊าด บางคนก็บอกว่าน่าจะรอทำความสะอาดเสร็จ หาวิธีจุดๆๆ ถึงไม่คืนโฉนด แค่คิดนะ ป๊าด บางคนก็บอกแบบซี้นะครับ แล้วก็มี FC เข้าไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์อีกบอกว่า โฉนดเอาไปทำพิธีกรรมอยู่หรือเปล่า ทำให้ขายไม่ได้ เดานะ ป๊าด อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไหนพี่สาวบอกว่าคืนตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ โฉนดนี่ก็ยังบ่ทันได้คืนครับ หลังจากที่ตามข่าวมานะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าถ้าฟ้องคงฟ้องเอาตัวเองเข้าคุกจุดๆๆนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าบ่คืนก็ตำรวจจับคือเก่านั่นละนะครับ บางคนก็บอกแบบซี้ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า คุณทนายเหมือนเชิญชวนยังไงไม่รู้นะ น่ากลัวมากนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า เอาค่ะ เอาอีก อยากเห็นคดีที่โจทก์แพ้อีก ป๊าดนะครับ FC ทางฝั่งของบอสบิ๊กก็มั่นใจนะครับ ว่าถ้าฟ้องอีกคราวนี้เนี่ย ก็ชนะอีกคือเก่าประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าอยากจะด่าเป็นภาษาโคราชเด้ ป๊าด ภาษาโคราชเนี่ยเป็นแบบใดครับ เอ้า ผู้ใดอยู่โคราชเนี่ย บอกแน่พี่น้องว่าภาษาโคราชเนี่ยเป็นแบบใดครับ ด่าภาษาโคราชซั่นพี่น้อง ท่านนี้บอกแบบซี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ฟ้องมา ฟ้องกลับคดีอาญาได้เลย แจ้งความเท็จ ขโมยโฉนด ไม่อยากจบดีๆ ก็จัดให้เต็มสูบไปเลยนะครับ FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ซึ่งในส่วนของโฉนดกับพี่น้องนะครับ แล้วก็ทนายเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยว่า เอ๊ะ มีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่ารออะไรหรือไม่ ป๊าด พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ